สวัสดีครับผมอยู่แล้วครับก้าวในช่อง Iam9 นะครับ อันนี้ก็จะเป็น Content ซีรีส์ใหม่ของผมนะครับที่มีชื่อว่าติดมชแล้วทำอะไรต่อครับ อันนี้ก็จะเป็น EP สอง แล้วนะครับ ซึ่ง EP สองเนี่ยผมจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของการหาที่พักหรือว่าการอยู่หอพักนั่นเองนะฮะงั้นสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมจะมาทำการพูดข้อดีข้อเสียของการอยู่หอในหอนอก แล้วก็เรื่องของการหาที่พักบริเวณมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นั่นเองนะฮะโดยผมจะบอกข้อดีข้อเสียของแต่ละที่ด้วยนะครับ แต่ว่าก่อนอื่นเลยเนี่ยเรื่องของการแบ่งหอเนี่ยเราจะแบ่งทั้งหมดได้สองแบบก็คือเป็นเรื่องของหอในกับหอนอกใช่ไหมอ่างั้นเราจะไปดูที่หอในกันก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปดูที่หอนอกกันทีหลังนะ ซึ่งหอในของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เนี่ยเขาจะแบ่งได้ทั้งหมดเป็น สาม หอแบบหลักๆด้วยกันนะคือจะเป็นหอเก่าหอ renovate แล้วก็หอใหม่นะครับซึ่งหอเก่าของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เนี่ยจะอยู่ที่ราคา สองพันสี่ร้อย บาทต่อเทอมนะครับรวมค่าน้ำค่าไฟนะครับก็คือเป็นราคาที่ถูกมากนะครับ ต่อไปครับหอ renovate นะครับก็คือหอที่ผมได้ทำการ รีวิวไว้นะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูก็ไปดูได้นะครับสักฝั่งหนึ่งน่าจะฝั่งฝั่งนี้ปะ ก็ดูได้นะครับ ซึ่งราคาเนี่ยอยู่ที่ หมื่นแปดพัน บาทนะครับในเทอมเทอมแรกนะครับ แล้วก็ราคาอยู่ที่ แปดพัน บาทในเทอมที่ สอง นั่นเองนะฮะ ซึ่งราคาเนี่ยก็จะรวมค่าน้ำค่าไฟในตัวเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปครับเป็นหอใหม่นะครับที่เพิ่งเปิดปีนี้เป็นปีแรกเลยก็คือจะอยู่ที่ราคา ห้าพัน บาทต่อเดือนนะครับ ก็คือพอเราอยู่กับ mate สองคนเนี่ยจะตกคนละ สองพันห้าร้อย บาทนะครับ มีแอร์มีห้องน้ำในตัวนะครับ แต่ว่าไม่ได้รวมค่าน้ำค่าไฟนะครับ ต้องจ่ายค่าน้ำค่าไฟเองนะฮะงั้นเราไปดูที่ข้อดีข้อเสียของการอยู่หอในก่อนเลยกันนะครับ ข้อดีข้อแรกเลยเนี่ยเรื่องของราคานะครับ เพราะว่าเราอยู่หอในใช่ไหมหอในไปเป็นหอของทางมหาลัย ซึ่งราคาเนี่ยมันก็จะไม่ได้สูงมาก ซึ่งเราดูจากราคาที่แพงที่สุดเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ สองพันห้าร้อย บาทต่อเดือนนั่นเองนะครับ ก็คือเป็นราคาที่ไม่ได้สูงเลยนะครับเมื่อเทียบกับหอนอกนะ ข้อดีข้อที่สองครับก็คือเรื่องของสิ่งอำนวยความสะดวกครับ เพราะว่าดูจากคลิปที่ผมได้ทำรีวิวไปใช่ไหมก็คือเราจะเห็นเลยว่าใต้หอเนี่ยมันจะมีแบบพวกร้านอำนวยความสะดวกอะไรเยอะมากเลยพวกร้านซักรีดร้านตัดผมโรงอาหารหรือว่าร้านสะดวกซื้อต่างๆเนี่ยก็จะมีให้แบบเกือบครบเลยนะครับ ก็คือแต่ละหอมันจะไม่เหมือนกันนะแต่ว่ามันก็จะแบบมีร้านอำนวยความสะดวกให้แบบเยอะเลยอะข้อดีข้อสุดท้ายครับก็คือเรื่องของการเดินทางครับ คือเราอยู่ในหอในใช่ไหมหอในมันเป็นหอในมหาลัย เรื่องของการเดินทางเนี่ยมันจะสะดวกกว่าอยู่แล้ว เพราะว่าในมหาลัยเนี่ยมันจะมีรถม่วงนะครับเป็นรถแบบประจำทางของมอใช่ไหมคือเป็นรถรับส่งเป็นจุดต่อจุดอะคือเป็นรถรับส่งของมอเนี่ยจะแบบเวียนอยู่ในมหาวิทยาลัยอยู่แล้วครับตลอดเวลานะครับก็คือเราสามารถขึ้นรถนี้ได้เลยนะครับแบบ มันจะสะดวกกว่าแบบเราไม่ต้องแบบไปโบกรถเองหรือว่าเราต้องไม่ไม่ต้องไปหารถเองนะฮะต่อไปครับเรื่องของข้อเสียครับข้อเสียของการอยู่มหาลัยเนี่ยจริงๆมันแบบไม่ได้มีแบบเป็นข้อเสียที่แบบเยอะขนาดนั้นนะครับก็คือเราไปดูเลยดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะซึ่งข้อเสียข้อแรกคือเรื่องของความเก่าของหอครับคือถ้าเป็นหอเก่าเนี่ยมันก็จะแบบเออดูเก่าๆหน่อยคือหอสองพันสี่ใช่ไหมคือมันจะดูเก่าๆหน่อยแต่ว่าแบบมันก็ไม่ได้เก่ามากแบบจนอยู่ไม่ได้นะก็คือเราก็สามารถอยู่ได้แบบสบายๆชิวๆเลยครับแล้วก็จะเป็นหอใหม่กับหอ renovate เนี่ยก็คือแบบสบายมากครับใหม่มากๆครับก็อยู่ได้เลยนะฮะ ต่อไปข้อเสียข้อที่สองที่ผมนึกออกก็คือเรื่องเอ่อของ ความเป็นส่วนตัวครับคือการที่เราอยู่หอในเนี่ยมันต้องมีทำการแบบ แชร์ห้องกับ mate หรือว่าแบบเป็นห้องน้ำรวมห้องอ่านหนังสือรวมเนี่ยจะทำให้ความเป็นส่วนตัวของเราเนี่ย drop ลงมานิดนึงนะครับแต่ว่ามันก็ไม่ได้ ทำให้เราแบบใช้ชีวิตลำบากนะครับ ต่อไปเรื่องของห้องน้ำครับ จริงๆห้องน้ำมันสะอาดมากนะ เพราะว่าเขาจะมีแบบพี่ๆแม่บ้านเนี่ยมาทำความสะอาดแบบเช้าเย็นเลยนะก็คือห้องน้ำเนี่ยจะดูแบบสะอาดมากนะครับ ก็คือเราสามารถใช้ห้องน้ำรวมได้แบบสบายใจได้นะครับ เรื่องของเพื่อนใหม่ใช่ไหมครับ เรื่องของแบบเพื่อนต่างคณะหรือว่าเพื่อนแบบเมทที่เราแบบอาจจะไม่ได้สนิทด้วยมันทำให้เราแบบอึดอัดในการใช้ชีวิตนะครับ แต่ว่าจริงๆข้อนี้เนี่ยมันไม่ได้เป็นปัญหาหลักนะ เพราะว่าผมคิดว่าการที่เราอยู่กับไปเรื่อยๆเนี่ยมันทำให้เราแบบสามารถรู้จักกันได้แล้วก็สนิทกันได้เองนะครับ หรือว่าใครที่ต้องการจะอยู่ห้องเดียวกับเพื่อน แต่ว่าแบบจองไม่ทันเนี่ยเราก็สามารถทำการ ส่งเรื่องขอย้ายห้องได้นะครับ แต่ว่าผมไม่ได้แนะนำให้ย้ายเองนะ คือเขาห้ามย้ายเองนะ เพราะว่ามันจะมีปัญหากับการแบบ ชื่อในห้องของเราอ่ะมันจะแบบไม่ตรงกันใช่ไหมคือมันมีปัญหาในภายหลังได้ครับ ก็ถ้าจะให้ดีก็คือไปไปบอกเขาว่าเออขอย้ายห้องนะครับ แล้วก็แบบทำการตกลงอะไรกับเมทของเราเมทคนเดิมของเรา แล้วก็เมทคนเดิมของเพื่อนแบบให้เขารู้ว่าเราจะทำการย้ายห้องกันนะอะไรประมาณนี้ครับไปเรื่องของกฎระเบียบครับ เพราะว่าเราอยู่หอในใช่ไหมหอในมันต้องมีกฎระเบียบอยู่แล้วในการแบบทำให้แบบอยู่ได้อะแบบมันมีกฎระเบียบเรื่องของกฎระเบียบอยู่แล้วครับ คือเรื่องกฎระเบียบจริงๆมันแบบไม่ได้เป็นเรื่องที่สำคัญมากจนแบบทำให้เราแบบอยู่หอจนอึดอัดนะครับ เช่นแบบเรื่องของการกำหนดเวลาเข้าออกเงี้ยแบบเออห้ามออกหอหลังเที่ยงคืนอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าแบบเรื่องของการเลี้ยงสัตว์อะไรเงี้ย คือมันไม่ได้เป็นปัญหาหลักขนาดนั้นนะครับ ก็ ใครที่แบบอยากเลี้ยงสัตว์อะไรก็ไปอยู่หอนอกก็ได้นะครับ จบแล้วนะครับสำหรับเรื่องของข้อดีข้อเสียของหอในแล้วก็เรทหอในใช่ไหมว่ามันมีหอในแบบไหนบ้างนะครับ ต่อไปเนี่ยจุดหลักของคลิปนี้ก็จะมาถึงแล้วก็คือเรื่องของหอนอกนั่นเองนะครับ ซึ่งหอนอกเนี่ยผมจะทำการบอกข้อดีข้อเสียของการอยู่หอนอกก่อนนะครับ แล้วก็จะพาไปดูแหล่งหาหอนั่นเองนะว่าเราไปดูแหล่งไหนมาบ้าง แล้วก็แหล่งไหนมันเป็นยังไง หรือว่าโอเคในด้านไหนนะครับ ซึ่งราคาเรทของหอนอกเนี่ยจะมีราคาตั้งแต่ สามพัน ต้นๆจนถึงแบบหลักหมื่นเลยนะครับ ก็เราสามารถเลือกได้นะครับก็ตามแบบความชอบหรือว่าแบบ งบประมาณอะไรของเราได้เลยนะครับ ไปดูที่ข้อดีข้อเสียของหอนอกกันครับ เราไปเริ่มที่ข้อดีกันก่อนครับ ข้อดีข้อแรกก็คือเรื่องของความเป็นส่วนตัวครับ เพราะว่าการที่เราอยู่หอนอกเนี่ยเราสามารถแบบเลือกเมทเองได้หรือว่าเราแบบต้องการอยู่คนเดียวเราก็สามารถอยู่คนเดียวได้เลยนะครับ ก็คือทำให้เราแบบ มีความเป็นส่วนตัวมากขึ้น ห้องน้ำก็เป็นห้องน้ำในตัวอะไรอย่างเงี้ยก็คือเราสามารถแบบ มีความเป็นส่วนตัวมากกว่าการอยู่หอในอยู่แล้วนะฮะ ต่อไปครับข้อดีข้อที่สองก็คือเรื่องของการแบบจัดห้องตกแต่งห้องเนี่ยเราสามารถทำอะไรก็ได้ตามใจเรานะแต่ว่าไม่ไม่ต้องไปพังหอเขานะอย่าไปพังหอนะเออเราสามารถตกแต่งห้องอะไรได้ตามใจเรานะสำหรับแบบคนที่อยากตกแต่งห้องหรือว่าคนที่ชอบตกแต่งห้องนะซึ่งผมก็เป็นหนึ่งในนั้นนะฮะต่อไปครับข้อดีข้อที่สามครับเรื่องของแหล่งการค้าใช่ไหมคือการที่เราเลือกมาอยู่หอนอกเนี่ยเพราะว่าเราต้องการที่จะอยู่ใกล้แหล่งการค้า หรือว่าแบบเราต้องการที่จะเดินทางแบบไปนู่นไปนี่สะดวกครับคือเราก็สามารถเลือกแหล่งหอเนี่ยอยู่ใกล้ๆบริเวณแหล่งการค้าได้นะเพราะว่ามันจะทำให้เราแบบเดินทางสะดวกอ่าแล้วก็ข้อดีข้อที่สี่ครับเรื่องของกฎครับคือการที่เราอยู่หอในใช่ไหมมันจะไม่มีกฎแบบมาแบบจำกัดเวลาเข้าออกหรือว่าแบบบางหอก็แบบไม่ได้มีกฎเรื่องเลี้ยงสัตว์อะไรเงี้ยคือมันจะตอบโจทย์แบบความต้องการของเราได้มากกว่านะฮะข้อนี้ก็มีประมาณนี้ครับต่อไปเราไปดูที่ข้อเสียกันดีกว่าครับข้อเสียข้อเสียของการอยู่หอนอกนะครับเรื่องแรกเลยคือเรื่องของการเดินทางมาเรียนใช่ไหมคือ การที่เราอยู่หอนอกเนี่ยคือการเดินทางมาเรียนเนี่ยมันอาจจะลำบากกว่าการอยู่หอในนิดนึงเพราะว่าบอเราไม่ได้แบบมีรถรับส่งไงเราก็ต้องแบบขับรถมาเองหรือว่าเราต้องเรียกรถมาเองครับก็คือมันจะ เสียค่าเดินทางใช่ไหมอ่ามีค่าเดินทางเสียเพิ่มขึ้น แล้วก็อาจจะต้องแบบเพิ่มเวลาการเดินทางเล็กน้อยนะครับต่อไปครับข้อที่สองครับเรื่องของร้านอำนวยความสะดวกหรือว่าสิ่งอำนวยความสะดวกครับ เพราะว่าการที่เรามาอยู่หอนอกเนี่ยมันแบบทุกหอมันก็ไม่ได้แบบมีร้านแบบซักรีดใต้หอ หรือว่าแบบร้านขายของใต้หออะไรเงี้ย คือเราก็ต้องแบบเลือกหอหรือว่าเราก็ต้องไปดูหอดีๆนะครับว่าแบบหอที่เราอยู่เนี่ยเราสามารถแบบใช้ชีวิตได้ไหมหรือว่าแบบอยู่สะดวกสบายไหมนะครับ แต่ว่าจริงๆแบบบริเวณใกล้หอเนี่ยเขาก็มีร้านมาเปิดอยู่แล้วครับเพราะมันเป็นแบบบริเวณหอเออแบบเขามาเปิดเขาก็แบบ เออโอเคอยู่แล้วนะฮะต่อไปข้อสามครับเรื่องของสัญญาค่าหอนะครับเรื่องของสัญญาเนี่ยเราต้องดูดีๆนะเพราะว่าแบบบางหอเนี่ยสัญญามันเป็นแบบสัญญารายปีเลยมันจะแบบนานมากเนี่ยคือถ้าเราต้องการแบบเปลี่ยนหอกลางคันเนี่ยเราก็แบบไม่สามารถเปลี่ยนได้แบบง่ายๆขนาดนั้นนะครับเราก็ต้องแบบดูสัญญาดีๆหรือว่าเราก็ต้องแบบไปเลือกหอดีๆใช่ไหมไปดูหลายๆหอแบบให้เขาพาไปดูแบบ ห้องก่อนอะไรประมาณนี้แล้วเราค่อยมาตัดสินใจเลือกหอทีเดียวก็ได้นะครับว่าแบบเออเราโอเคกับหอไหนที่สุดหรือว่าเราชอบหอไหนที่สุดนะครับก็มีประมาณนี้ครับสำหรับข้อแตกต่างระหว่างหอในกับหอนอกนะครับแล้วก็ข้อดีข้อเสียใช่ไหมต่อไปเนี่ยจะเป็นเรื่องของคนสำหรับอยากอยู่หอนอกแล้วผมได้ทำการรวบรวมโซนของการหาหอนอกมาครับเอาจริงๆเนี่ยผมเนี่ยจะทำแบบเป็นคลิปแบบพาไปดูสถานที่จริงแบบให้ทุกคนแบบไปดูพร้อมผมเลยแต่ว่ากว่าจะผมขึ้นเชียงใหม่เนี่ยก็อีกสักพักเลยก็มันอาจจะแบบใกล้เปิดเทอมเกินไปแบบใครที่อยากจะหาหอเนี่ยก็อาจจะหาไม่ทันครับงั้นผมก็จะทำการเป็นคลิปแบบพูดสรุปให้ฟังนะครับแล้วก็เปิด Google Map ให้ดูนะครับว่าเออมันอยู่บริเวณนี้นะฮะใครแบบ ต้องการที่อยู่บริเวณไหนก็ไปหาหอในโซนๆนั้นดูนะฮะ อันนี้เป็นโซนแรกครับก็คือโซนหลังมอนะครับคือโซนหลังมอเนี่ยจุดเด่นๆของโซนนี้เลยก็คือเรื่องของมันอยู่ใกล้หลังมอครับก็คือหลังมอเนี่ยจะเป็นแบบโซนที่แบบอาหารการกินหรือว่าแบบอะไรแบบอุปกรณ์แบบร้านนู่นร้านนี่อะไรเต็มหมดเลยนะครับแล้วก็อยู่ใกล้มหาลัยด้วยครับเรื่องของการเดินทางไปเรียนเนี่ยก็อาจจะง่ายนะครับแต่ว่าก็ต้องเผื่อเวลาหน่อยนะเพราะว่ากลางวันรถมันก็ติดอะนะซึ่งหอบริเวณนี้เนี่ยส่วนมากก็จะดูเก่าๆหน่อยนะเพราะว่ามันเปิดมานานแล้วแล้วมันก็อยู่แบบใกล้มหาลัยเนี่ยคนเขาจะแบบมาอยู่เยอะนะเพราะว่ามันแบบมันง่ายต่อการเดินทางอ่ะเออแต่เรื่องของความสะอาดเนี่ยก็อยู่ในระดับที่ดีครับก็คือเราเลือกห้องได้แบบตามใจนะครับว่าอยากอยู่ห้องแบบบริเวณไหนหรือว่าเราก็สามารถเลือกหอได้เออแบบหอไหนที่มันดูเก่าหน่อยหรือแบบเราไม่อยากอยู่หรือว่าแบบมันไม่โอเคก็สามารถไปดูหออื่นแทนก็ได้นะครับ ซึ่งโซนที่สองก็คือโซนอ่าบริเวณแหล่งการค้านิมมานนั่นเองนะครับ ก็คือเป็นโซนที่ดูดีมีระดับหน่อยนะครับแต่ว่าต้องแลกมาด้วยราคาหอหรือว่าราคาคอนโดที่แบบมีราคาสูงขึ้นนิดนึงอ่าแต่ว่าแลกมาด้วยการที่อยู่ใกล้แหล่งการค้านิมมานแล้วก็อยู่ใกล้ห้างเมย่าครับ ต่อไปโซนสุดท้ายก็คือโซนวัดเจ็ดยอดครับคือหอโซนนี้เนี่ยส่วนมากจะเป็นหอที่แบบสวยแล้วก็ราคาไม่ได้แพงครับแต่ว่าต้องแลกมาด้วยความที่อยู่ใกล้จากอ่ามหาลัยนิดหน่อยนะครับแล้วก็ไม่ได้อยู่ใกล้แหล่งการค้าแบบร้านอาหารไม่ใช่ร้านอาหารดิแบบแหล่งอาหารหรือว่าแบบใกล้ห้างอะไรขนาดนั้นนะครับต้องแบบอาศัยการเดินทางการแบบขับรถการแบบ เดินทางนิดนึงอ่ะเออถึงจะมาได้นะครับแต่ว่าไม่ได้อยู่ไกลขนาดจนมาไม่ได้นะครับก็เป็นประมาณนี้ครับสำหรับโซนในบริเวณมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ครับก็หวังว่าคลิปนี้จะช่วยทุกคนในการเลือกหอได้ดียิ่งขึ้นนะครับงั้นสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับสำหรับใครที่มีข้อสงสัยหรือมีคำถามก็สามารถคอมเมนต์ไว้ถามได้นะครับหรือว่าจะถามเป็นการส่วนตัวได้ที่ IG ที พี underscore ที เค นั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะทำการไล่ตอบคำถามนะฮะงั้นสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรครับฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับแล้วก็ ต่อไปจะเป็นคลิปเกี่ยว Content เกี่ยวอะไรก็รอติดตามชมได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมบ๊ายบาย